พี่น้องว่าตัวนี้ไก่สวยไหมพี่น้อง พี่น้องว่าตัวนี้ไก่สวยไหมพี่น้อง งามเนาะ โอ้ งามเนาะพี่น้องเนาะไก่ตัวนี้ เออ จะทำอะไรกินดีวะ ลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ไก่บ้านพี่น้องเอ้ย แซบๆเลยมื้อนี้เดี๋ยวจะลาบจานมันใหญ่ๆๆอืม เป็นกับแก้มมัน มือกล้องเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ เหลือเนื้อไก่ของพี่น้องเลยสับลาบ สับเนื้อไก่ลาบพี่น้องเอ้ย ไก่บ้านแซบๆเลย พี่น้องเอ้ย นี่กระดูกเด้อพี่น้องเด้อกระดูกไว้ต้มเด้อพี่น้องเด้อ กระดูกไว้ต้ม เอาแต่อันเนื้อเนื้อมัน ลาบพี่น้องเด้อลาบไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ลาบ ลาบไก่บ้าน ซับเลยพี่น้องที่นี่ ใช้น้ำร้อนลวนเด้อพี่น้องเอ้ย ไก่ก็ใส่เกลือก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เกลือ แล้วก็ ลวนเอาน้ำข้าวออกพี่น้องเอ้ย ให้มันสุกเลยให้มัน นั่นเลยพี่น้องเอ้ย ลวนเลยพี่น้องเอ้ยลวน ลวนแล้วก็รินน้ำใส่หม้อต้มขึ้นพี่น้องน้ำข้าว ใส่หม้อต้มขึ้นเดี๋ยวเราเลยจะลวนประมาณสามครั้งพี่น้อง ลวน เดี๋ยวเราน้ำเขาเดือดลวนอีกทีนึงพี่น้องเลย เนื้อจะขาวขนาดนี้พี่น้อง ครั้งแรก รอครั้งสองพี่น้อง ครั้งสองเด้อพี่น้องเด้อ ลวกครั้งที่สอง น้ำต้มมันเด้อพี่น้องเอ้ยเดือดแล้วก็ลวกเลยพี่น้อง ลวกไก่มันสุก นี่ครั้งที่สองเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งที่สองคน แช่ไว้ให้มัน แช่ไว้ให้มันอัน สุกเลยพี่น้อง หนังต้มให้สุกเลยพี่น้องเลย หนังต้มให้สุกแล้วเอาไปใส่ในลาบพี่น้องเลย ต้มให้สุกเลยพี่น้องเลยเนื้อไอ้เลือดไอ้ หนังต้มให้สุกเลยพี่น้องแล้วก็ค่อยเอาไว้ รวนสามครั้งเลยพี่น้องเลย เนื้อไก่สุกหนังสุกเรียบร้อยเลยพี่น้องที่นี่ เดี๋ยวเราจะเทน้ำออกที่นี่เทน้ำออกใส่น้ำน้ำต้มคือเก่า น้ำข้าวออกเมื่อไหร่พี่น้องเลย ที่แรกใส่เกลือก่อนพี่น้องใส่เกลือแล้วก็อันลวกเนื้อไก่ออกพี่น้อง ลวก เทน้ำใส่คืนพี่น้องแล้วก็เอาไปปรุงเครื่องพี่น้องเอ้ยที่นี่แบบแซ่บ ปรุงเลยครับผมเนื้อไก่สุกหนังสุกเรียบร้อยเลยรวน แล้วก็น้ำต้มพี่น้องเอ้ย เอาเกลือจังหน่อยพี่น้องเอ้ย สุดพี่อ้วนจะเอาเกลือใส่ใส่นิดนึง แล้วก็อัน พริกป่นเด้อพี่น้องเด้อพริกป่นเด้อ มักเผ็ดอยู่จังหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย พริกป่น แล้วก็เอาผงนัวพี่น้องเอ้ยใส่หลายแซ่บหลายเอา เอาอัน มะนาวบีบพี่น้องเอ้ย มะนาวบีบสักสองเปียงก่อน มะนาวบีบแล้วก็ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวเบื่อนั่นแหละพี่น้อง ข้าวคั่วข้าวเบื่ออันเดียวกันนี่แหละพี่น้อง แล้วก็โคเล่ก่อน โคเล่ก่อนพี่น้องเอ้ยโคเล่ให้มันเข้ากันก่อน โคเล่ดีๆ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเนียนๆเลยพี่น้องเอ้ย หอม หอมซอย ขี้ซอยสะระแหน่ อ่าใบกรูดลูกโดดหอม ซอยลงไปพี่น้อง แซ่บๆเครื่องเนียนเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องเนียนเลยพี่น้องเอ้ยคนดีๆลาบไก่สุดพี่วันเด้อ แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย นะ พี่น้องเอ้ย รสชาติ จัดจ้านพี่วันทำ จัดจ้านเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง สีสันน่าทานไหมครับ โอ้ เสร็จเรียบร้อยตักเสิร์ฟเลยพี่น้อง กับแกล้มอย่างดีจวดจัด สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เมนูอันลาบไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ ลาบไก่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ สีสันพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เป็นอาหารเป็นกับแกล้มพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อมากินลาบไก่น้ำพี่อ้วนแซ่บๆเลยพี่น้องไก่บ้าน แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยลองเบิ้งตะคำเบิ้ง อืม เยี่ยม เยี่ยมเลย พี่น้องเอ้ยมีแตงมีอัน ไปอันผักอีเลิศพี่น้องมีเขา มีเดี๋ยวเราตะกงกัน อย่าเข้า อืม อืม จับคัก โอ้จับไปไก่บ้านนี่ พี่น้องเอ้ย ไม่ห่อเบิ้ง มามาพี่น้องมา จบครับ มา จะเอาไก่มาให้ยังล่ะ
ไก่ไม่ดูไก่ไม่ดู
โอ้ยไก่คือลาบไก่ได้มือนี่ว้าท่านไหนดิโอ้ กินลาบไก่เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ซื้อเข้ามาพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขาดดอกเด้อพี่น้องเด้อ อืมครับครับพี่น้องเลย อืม อืม แดดร้อนครับพี่น้องเอ้า เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยพี่น้องเลย ร้อนแห้งหลาย ได้รับไก่แซบๆเลยพี่น้องมื้อนี้ ไก่ตลาดพี่น้องไก่ซื้อมาไก่เขาเอามาขายพี่น้อง ไก่บ้านเฮานี่แหละ อืม ตัวพี่วันทำแซบๆ อืม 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 โอ้ยพี่น้องเอ้ยห่อกับผักนางเลิศแซบๆเลย อืม แตกเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวโดดเข้าไป อืม อืม ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อที่เขามารับชมให้กำลังใจพี่อ้วนเด้อขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อที่เขามารับชมให้กำลังใจพี่อ้วน ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดพี่อ้วนต้องขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ บางสิ่งบางอย่าง ทำไปก็ เพื่อความเพลิดเพลินนะครับเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ แตกเลยพี่น้องเอ้ย จะรู้โดด ถ้าเป็นกับแกมพี่น้อง บ่ายสองบ่ายสามแล้วแหละ ทำให้เบิ้งซื้อ แค่นี้เลยเนาะพี่น้องเนาะจะได้ลาเด้อ เดี๋ยวให้พี่น้องเขากินต่อไปแก้มดอกต่อไปพวกคนอยากนะครับเนาะ ลาเด้อครับเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้องเอ้ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนร่ำรวยทุกคนเด้อ สวัสดีครับ